매일 잠들기 전에 그리고 또 아침에 쥐고 있는 내 손엔
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกันซึ่งวันนี้เนี่ยเปิดคลิปขึ้นมาเพราะว่าเราจะไปทำสีผมใหม่ปกติแกว่าจะไม่ค่อยทำสีผมที่ร้านเท่าไหร่อันนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยควรมาแชร์แล้วก็อัดเก็บกันไว้ว่าเฮ้ยเราจะไปเปลี่ยนสีผมยังไงแล้วแบบทำครั้งแรกรู้สึกยังไงคนที่ทำสีผมที่เป็นแบบนี้มาก่อนอ่ะมันจะทำให้ ทำสีผมยากขึ้นก็เดี๋ยวกำลังจะไปนะคะร้านที่จะทำก็อยู่แถวสยามแล้วดูฟากฟ้าวันนี้นะจ๊ะโอ้โหเป็นใจสุดๆแต่งหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะจะมาให้ดูเล็บกันสักหน่อยเพราะว่าวันนี้รถติดมาก นี่ สีที่จะทำนะคะคิดว่าอยากได้โทนแบบส้มๆแบบนี้ทุกคนแต่ต้องไปดูอีกทีว่าผมมาแก้วได้ไหมแล้วก็สีเนี้ยทุกคนแบบชอบสีผมเรามากเราก็ชอบสีนี้มากแต่แค่เรารู้สึกว่าเราอยากลองเพราะว่าด้วยอายุเท่านี้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยอยากลองเปลี่ยนเป็นสีสีดูบ้างว่าจะแบบเป็นยังไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คงเดี๋ยวจะกลับมาเป็นสีแบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้แหละก็เดี๋ยวมาดูว่าจะตรงหรือว่าจะได้หรือเปล่า ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้คือผมสีทองที่สุด ตั้งแต่เกิดมา ดู เป่าแห้งยากขึ้น
เอาแห้งยาก ว่าเราจะเป่าอะไร
<laughs> พี่หอเลิกลากแล้ว
เหมือนแยกฟอก น่าจะไปฟอกรูเลย
한마디보다 조용함이 더 좋아. 기다리고 있지만 매일 이런 건 아냐.
ตอนนี้คือผมเราเสร็จแล้วเราก็จะมาออกแดดให้ดูนะ โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวไปเม้ามอยกันที่บ้านแต่ว่าอันนี้ให้ดูแสงที่ออกแดดก่อนมาแล้วจ้าค่ะไปกับขากลับก็คือคนละคนเวอร์พี่ฮอว่าไงสีผมสีนี้
สวยมาก
ชอบไหม
ชอบ
แก้วคือเปลี่ยนแบบ
เปลี่ยนไปเลย
โอ้โหเดี๋ยวนะ
เปลี่ยนไปเลย
สีน้ำตาลผิดอะไร
เปลี่ยนไปเลยก็คือแบบว่า
มันแปลกหูแปลกตาปะ
ใช่แล้ว หน้าแบบทำให้หน้าขาวอะ เนาะ
หน้ามันดูสว่างนี่คือลดแสงเวอร์เวอร์มากๆเพราะว่าจริงๆอะแสงกล้องจะปรับได้บวกนิดนึงแต่เนี้ยคือต้องลดลงไม่งั้นมันโอเวอร์ไป
แบบ หน้าเด็กลงเลย
แล้วคือรู้สึกว่าที่สยามอะเด็กๆเขาก็ทำสีกันแหละแต่ว่าเหมือนเมื่อกี้ที่เดินมามันไม่ค่อยมี แล้วแบบเดินมาคนก็แบบ ส้มให้มันรู้ว่าส้มโอเคก็ประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นเหตุผลก็คือจะไปญี่ปุ่นแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมทุกคนอะเมาก็เมายาวไหนๆก็เป็นคลิปแบบเมาๆแล้วกันคือแก้วจะทำให้ใกล้ๆช่วงบินผมจะได้ไม่เฟดมากก็เลยจองมาวันนี้นะคะแล้วก็เลือกเล็บไว้อย่างที่ให้ทุกคนดูแต่ว่าพี่หอไม่ใช่พี่หอช่างก่อนช่างก็บอกว่าอ๋อสีส้มสีส้มดาวิการอบแรกแล้วแก้วก็ยังไม่ได้เห็นใน IG อะไรเลยก็คือทำเสร็จแล้วช่างก็บอกอย่างนั้นแล้วพี่ฮอบอกก็สีส้มดาวิกาไงเขาทำใช่ปะ
ใช่
<laughs> แต่คือแก้วอะไม่รู้
ติดตามไอจี
อ๋อใครติดตาม
เราเนี่ยแหละ
อ๋อแก้วว่าติดตามแต่ว่า
เรา ใช่เรา
IG อ่ะเดี๋ยวนี้จะต้องบอกตรงๆว่า IG มันไม่ค่อยแบบว่า
ไม่ขึ้น
โฟไม่ค่อยขึ้นอ่ะถ้าเราแบบไม่ได้เห็นนานแก้วก็เลยไม่เห็นแต่พี่ฮอเนี่ย
ใช่ เห็นก็เลยบอกอุ้ยสีน้องแก้วที่น้องแก้วจะทำเลย
โอเคประมาณนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวกลับบ้านกันบ้านแล้วนะคะจะมาเมาท์มอยกับการทำสีผมครั้งแรกของเราไม่ใช่ไม่เคยทำสีหมายถึงว่าทำสีที่ร้านแล้วก็แบบต้องนั่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้นะคะประมาณนี้สำหรับผมสีนี้ของเราแล้วก็เป็นการทำที่ฟอกสีผม1ครั้งนะคะแล้วก็ลงสีซึ่งแก้วทำที่ร้าน Unnie's Room นะคะอยู่ที่สยามซอย9เนาะก็จะบอกว่าประทับใจนะตอนแรกคือแก้วลังเลมากๆนะเพราะว่าที่บอกว่าลังเลเพราะสีผมแก้วทำเป็นสีแบบซองมาตลอดไม่ใช่แบบว่า ผมพื้นเดิมเป็นธรรมดาอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลเนาะแต่พอออกมาแล้วถือว่าประทับใจเป็น เห็นไหมแก้วว่าตรงนะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูอันนี้คือเล็บที่เราแคปไปแล้วก็บอกช่างเนาะซึ่งสีในกล้องอาจจะสว่างกว่าสีจริงนิดหน่อยเพราะว่ามันด้วยแสงแล้วก็แสงกล้องเนาะปรับให้มันดูสว่างแต่จริงๆแล้วโทนก็คือส้มสวยสวยเลยเรื่องการดูแลนะจะบอกว่าสีผมโทนแบบนี้ไม่ว่าจะสีอะไรก็จะเฟดเร็วเขาก็จะให้ใช้แชมพูเนาะที่ได้ยินกันบ่อยๆก็คือแชมพูม่วงซึ่งตอนแรกอะแก้วไม่ได้อยู่ในโหมดที่แบบทำสีผมทุกคนเราก็เลยถามทางร้านมา <laughs> ฉันต้องม่วงด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แล้วมันเหมือนประมาณว่า สีม่วงก็จะไปลบให้ผมมันไม่ดูเหลืองเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมของแก้วอันเนี้ยก็จะใช้เป็นแชมพูสี เขาเรียกว่าอะไรอะสีส้มพีชก็ได้ถ้าเราอยากให้ออกโทนส้มแบบส้มพาสเทลส้มพีชหรือที่การดูแลด้วยแหละแต่ว่าแก้วอะไม่ซีอยู่แล้วเพราะว่าเราอะอยากจะลองทำสีแบบสีสันนะทุกคนสักครั้งหนึ่งเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะหลายครั้งหรือเปล่านะหลังจากเพราะว่าด้วยอายุฉันจ้า3 กว่าแล้วยังไม่เคยฟอกสีแบบสีแจ่มๆเลยอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเสียดายว่ะลองดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำเป็นสีนี้ออกมาเรื่องราคาเนี่ยก็แต่ละร้านราคาไม่เท่ากันนะทุกคนแต่เขาจะอยู่ที่แบบถ้าไม่ฟอกกัน 1,900 ทุกความยาวแต่ว่าสำหรับของแก้วเนี่ยจะอยู่ที่ 1,900 บาท ก็คือฟอก1ครั้งแล้วก็ลงสีที่เราต้องการเนาะว่าเราอยากจะได้สีอะไรแก้วก็เห็นรีวิวนะมันอยู่ที่พื้นฐานคนด้วยบางคนไม่ฟอกสีก็สว่างได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้สว่างเป็นสีสันก็น่าจะได้แหละแต่มันไม่ได้แบบอย่างเงี้ยเห็นปะในกล้องอะทุกคนจะเห็นเลยว่าโอเคมันไม่ใช่สีผมดำมาก่อนอะมันคือสีส้มมาเลยทั้งแผงมันไม่ได้แบบมีความตรงไหนดำเลยโอ้ก็ไม่อยากให้น้องเฟดก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วก็หวังว่าจะให้ประโยชน์ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ถือว่าเป็นคลิปเม้ามอยกันละกันเนาะวันนี้ลากันไปเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพูดยาวขออภัยด้วยเพราะว่าตื่นเต้นมากจริงๆกดไลค์ด้วยนะคะบ๊ายบาย